แล้วนะ
ใช่ น้องปิดประตูให้หน่อยได้ไหม
แล้วนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
รูปสร้อยคอของคุณ
นี่หรอ
เป็นพวงกุญแจครับผม
กุญแจครับ
สีดำทองครับผม
เปิด
เพลง Away You จะมาเมื่อไหร่เร็วๆนี้ครับผม บอกเลยว่าเร็วๆนี้แน่นอน
อยากปล่อยอยากให้ปล่อยแล้วชอบเพลงเฮียไม่รู้
เร็วๆนี้เมื่อไหร่เร็วๆนี้ของเฮียก็มีเดือน2เดือน3เดือน ไม่เกินเดือนผมว่าอะ แต่จะถ่าย MV เร็วๆนี้ครับ
อืม
ทำอะไรอ่ะ <laughs> ให้บราซิล
ไม่ปลดเหรอ แหมโอเค
ก็มันไม่เมื่อกี้ตอนแรกทำแขนอย่างเงี้ยแล้วมันอึดอัดไงเราก็เลยปลดหนึ่งเม็ด
โอเค อืม
ห่วงเหรอ
ตามใจ ติดไปแล้วรอบหนึ่ง
ไหนบอกว่ามาให้เขาภูมิใจกับร่างกายไง นิวนิวเคยบอกพี่ไง
อืม แล้วถอดไปเลยก็ได้
เนาะจะได้อยู่แบบสองคนก็ไม่ได้อยู่ มันเริ่มหนาวมันตกเย็น
อุ้ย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  อุ้ย
ไม่ได้แค่จะเอาเสื้อออกมัน
อ่ะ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 
ก็เปิดไปเลยแค่คออย่าง
ไหนค่อยๆสตาร์ทสิ
ทำไมสตาร์ทใหม่แล้วค่อย
รักคุณเสีย
คือนอนดึกอีกแล้ว
เพราะมีคนติดมั้งอ่ะ
ปิด อย่าขี่ไปเกาะนู้น ขอใช้นามสกุลพาณิชย์ได้ไหมครับขอใช้นามสกุลพาณิชย์ได้ไหมครับ
ไม่เล่น
ไม่ให้รู้ด้วย